จารึกปราสาทพระขัน บันทึกไว้ว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอม โปรดให้สร้างศาสนสถานประจำที่พักคนเดินทาง หรืออีกชื่อหนึ่งว่าบ้านมีไฟ ไว้ตลอดเส้นทางเดินระหว่างหัวเมืองที่อยู่ในขอบเขตอาณาจักรอันเกรียงไกรของพระองค์ เส้นทางเผยแพร่อารยธรรมขอมโบราณ เริ่มต้นจากเมืองพระนคร แผ่ขยายออกไปทุกทิศทาง ซึ่งนักโบราณคดีได้ให้ความเห็นว่า เส้นทางเชื่อมต่อหัวเมืองในอดีตแบ่งออกเป็น5สาย สายที่ 1 เริ่มจากเมืองพระนครไปยังปราสาทพิมายประเทศไทย สายที่ 2 เริ่มจากเมืองพระนครไปปราสาทวัดภูแขวงจำปาสักประเทศลาว สายที่ 3 เริ่มจากเมืองพระนครไปเมืองสวายจิก สายที่ 4 เริ่มจากเมืองพระนครไปปราสาทพระขัน และสายที่ 5 เริ่มจากเมืองพระนครไปเมืองกำปงธม ปัจจุบันนักโบราณคดีมีการค้นพบบ้านมีไฟจำนวน 102 หลังอยู่ตามหัวเมืองต่างๆ ที่อยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ในจำนวนนั้นพบอยู่ในประเทศไทย 30 หลัง ในจารึกระบุว่า จากเมืองพระนครไปยังเมืองวิมายปุระหรือปราสาทพิมายจังหวัดนครราชสีมามีระยะห่าง 250 กิโลเมตร มีจำนวน 17 หลัง
คำว่าราชมรรคาเนี่ยมาจากหนังสือนิยายแต่งโดยชาวฝรั่งเศสครับ เขาให้ชื่อว่า The Royal Route เป็นภาษาอังกฤษนะแต่ในภาษาฝรั่งเศสนั้นอาจจะออกเสียงอีกอย่างหนึ่งเส้นทางนี้เนี่ยเริ่มต้นจากปราสาทพระขันที่อยู่ในเมืองเสียมราช ปัจจุบันนี้ก็คือเมืองเสียมเรียบของประเทศกัมพูชานะสมัยก่อนนั้นเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรขอม เส้นทางที่ค้นพบแล้วยังเห็นได้เด่นชัดเนี่ยออกจากเมืองนั้นตรงมาที่ปราสาทพิมายครับทำไมเราถึงระบุว่าได้ค้นพบตรงนี้ เหตุผล2-3ประการด้วยกันครับ ประการแรกเลยเนี่ยเส้นทางบางอย่างยังเห็นชัดอยู่ โดยเอาสะพานเป็นตัวแลนด์มาร์คครับ เพราะว่าการหันหน้าของสะพานนั้นเนี่ยจะต้องตรงกับถนน ท่านผู้ชมนึกออกไหมครับว่าถ้าเรามีสะพานเนี่ยแล้วสะพานหันไปทางไหนถนนก็น่าจะหันไปทางนั้น นะ อีกอันหนึ่งครับเขาเจอชุมชนหลักฐานของชุมชนที่อยู่รายทาง เช่นวัสดุอุปกรณ์ในการทำมาหากินย้อนยุคไปถึงยุคขอมโบราณเนี่ยเขาเจอชุมชนเป็นระยะระยะเกาะติดไปกับแนวที่เขาโยงระหว่างสะพาน ต่างๆเนี่ย ประการที่3ครับ เขาได้ค้นพบอโลคยาสาร และก็บ้านมีไฟที่เขาเรียกว่าธรรมศาลากับอโลคยาสารเรียงตัวเป็นเส้นตรงเหมือนกัน จนไปถึงพิมาย จากนั้น หลักฐานทั้ง3ประการเนี่ยคือสะพาน หลักฐานการตั้งชุมชนและ สิ่งก่อสร้างที่เรียกว่าอโลคยาสารกับบ้านธรรมศาลาเนี่ยเป็นตัวยืนยันว่าต้องมีถนน แห่งนี้อย่างแน่นอน คำถามต่อมาอีกครับว่า ถ้าถนนอันนี้หมดอยู่แค่พิมายหรือ ผมว่าไม่ใช่ครับ เพราะว่าปราสาทขอมไม่ได้หมดแค่นี้ยังขึ้นมาถึงปราสาทเปือยน้อยขึ้นมาถึงจังหวัดนครราชสีมาไปขอนแก่นมีปราสาทต่างๆเยอะ ปราสาทเปือยน้อยลงมาถึงเมืองหนองหานน้อยแล้วก็มาถึงจังหวัดสกลนครเป็นหนองหานหลวง วงเป็นวงกลมเป็นลูปแล้วก็ไปจ่อที่พระธาตุพนมลงแม่น้ำโขงกลับไปที่เมืองเสียมราชได้อีก ก็เชื่อว่าเส้นทางนี้ถ้ากษัตริย์ขอมในยุคนั้นเขาจะเสด็จ ก็จะต้องเสด็จในเส้นทางหลักๆเนี่ยครับ ขอให้ท่านผู้ชมสังเกตครับว่าการเดินทางของกษัตริย์กับการเดินทางของคนทั่วไปที่ไปมาค้าขายกันเนี่ย อาจจะต่างกันอย่างนี้ ถ้าเป็นการเสด็จของกษัตริย์จะต้องใช้เส้นทางหลัก ก็คือมีขบวนเสด็จเป็นเส้นทางหลัก นั้นเส้นทางหลักเนี่ยก็มักจะมีปราสาทหรือสิ่งก่อสร้างสำคัญลายทางไปเรื่อย แต่ถ้าเป็นเส้นทางการค้าขายของคนทั่วๆไปอาจจะแวะตรงนั้นตรงนี้เป็นเส้นทางเล็กๆนั่นก็เป็นไปได้ครับนั้นโดยสรุปแล้วเส้นทางราชมรรคาก็น่าจะเป็นเส้นทางที่ กษัตริย์ในยุคนั้นเนี่ย เสด็จไปตามหัวเมืองต่างๆไปตรวจราชการถามว่ากษัตริย์ขอมเคยมาถึงประเทศไทยทางตอน ตะวันออกเฉียงเหนือเช่นจังหวัดสกลนครหรือไม่ ยืนยันไม่ได้ครับเพราะว่าเราไม่มีจารึกไม่มีบันทึกไม่มีอะไรเลยแต่เราก็เดาได้ว่าอำนาจของพระองค์เนี่ยมาถึงแน่นอน ถ้าอำนาจมาไม่ถึง เราจะมีสะพานขอมไว้ทำไมเราจะมีปราสาทน้อยใหญ่เอาไว้ทำไม แต่ว่า พระมหากษัตริย์หรือกษัตริย์ของขอมนั้นจะเสด็จจริงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นปริศนาที่เราจะต้องค้นหากันต่อไป ดังนั้นคำว่าราชมรรคาก็เป็นถนนสายหลักที่กษัตริย์ในยุคนั้นใช้เป็นเส้นทางในการเสด็จไปตรวจราชการครับ
อโรคยาสาร หรือบ้านมีไฟอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ถือเป็นบ้านมีไฟที่อยู่เหนือสุดของอาณาจักรขอมในอดีต ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างเมืองหนองหานหลวง จังหวัดสกลนคร ไปเมืองหนองหานน้อย จังหวัดอุดรธานี นอกจากนี้ นักโบราณคดี มีการขุดค้นพบโบราณสถาน ยุคขอมเรืองอำนาจอีกจำนวนมาก กระจายอยู่โดยทั่วไปในดินแดนแถบนี้ นั่นแสดงให้เห็นว่า เส้นทางพระราชอำนาจ หรือเส้นทางราชมรรคาของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 จากเมืองพระนคร เมืองหลวงของอาณาจักรขอม ได้มีการขยายอิทธิพลมายังดินแดนแถบนี้อย่างสมบูรณ์